อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
อ่าก็อาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหลาย ๆ คนในที่นี้เห็นรอยยิ้มทุกคนเห็นความร่วมมือ
มันต้องอย่างนี้สิว่า
เออ
อยู่อย่างเงี้ยอยู่บ้านเรา
แต่ตอนที่แรกเราคิดว่าเราจะอายเราจะไม่กล้าแสดงออก แต่พอได้ ได้รับคำแนะนำอะไรก็โอเคครับผม
ตื่นเต้นนะครับ ครั้งแรกตื่นเต้น เห็นเห็นรอยยิ้มของครูแต่ละคน เราเต้นไปเราก็ยิ้มกับเขาได้ เขาก็จะส่งยิ้มให้เรา
เออโอเคอ่ะเนี่ยจังหวะเนี้ยช้าไปค่ะ เอ้ย
เกิดมาผมก็ไม่เคยทำอย่างเงี้ยครับ <laughs> อายครับตอนแรก <laughs> เข้ามาลึกๆเต็มที่แล้วผมก็ไม่ค่อยอายเท่าไหร่ครับ
น้องเสื้อแดงต้องมีความสุขกว่านี้
พวกคุณทุกคนเป็นคนที่ยอดเยี่ยมไหมคุณว่าวันนี้คุณยอดเยี่ยมไหม ยอดเยี่ยมนะครับพี่ภูมิใจในตัวพวกเราทุกคนมากๆอยากให้พวกเราจับคู่กับการใช้ชีวิตในประจำวันให้ได้ ใช้ชีวิตในการทำงานให้ได้ ครูทุกคน ไม่สามารถที่จะสอนพวกเราได้หรอกครับถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดใจ ผมเห็นภาพของพวกเราทุกคนเปิดใจ นะครับที่ได้รับฟังการสอน ทุกคุณวางแผนเนาะมีความคิดสร้างสรรค์ ในการ create มีการซ้อมเนาะ ซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมมันถึงออกมาดีผมมั่นใจผมเห็นเห็นภาพเลยครับภาพในในการผมผมเห็นภาพในวันที่สามสิบเอ็ดมันต้องสุดยอดมากๆ
พี่บิ๊กครับ อยากจะให้พี่บิ๊กได้ฝากอะไรกับทุกๆท่านไว้นะฮะสำหรับงานในวันนี้หรืออยากจะบอกอะไรก็รู้สึกอะไรยังไง
พี่ๆนะคะชาวปภาวรีได้เลยสามารถบอกได้เลยค่ะ
สิบกว่าวันที่ พวกเราซ้อมกันมานะครับ อยากจะขอบคุณ น้องๆออฟฟิศที่ ร่วมไม้ร่วมมือ คอยเป็นกำลังใจและคอย ช่วยผู้รับเหมา ช่วย ช่าง create ก็เห็นการร่วมไม้ร่วมมือของของพวกเราแล้ว มั่นใจว่าพวกเรามีความสุขวันนี้ ก็ พูดไม่ออก
อย่าร้องไห้ค่ะพี่บิ๊ก
ร้องได้พี่มันเป็นแบบว่า
smile smile day
ยิ้มด้วยน้ำตาไงเรามีความสุขจะตาย
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนมาถึงตอนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งเนาะเกือบเกือบสี่ทุ่ม เห็น เห็นทุกคนมีความสุข แล้วผมก็มีความสุขด้วย นะครับ ปีหน้าอยากมีเปล่า <laughs> ปีหน้า
ปีหน้าอยากมีงานอย่างนี้อีกไหมคะ
ยังอยากมีอยู่ไหม
ก็สัญญากับพวกเรานะครับ นะว่า จะพยายามจัดให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับ
การที่จะได้สัมผัสงานแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่สุขมาก มีทุกรสชาติอยู่ข้างในความสนุก ความมันความฮา
แต่ละคนก็ ใหม่ๆทั้งนั้น ก็พยายามกระตุ้นความรู้สึกว่าให้เราเป็นกันเอง
ทำงาน ก็ต่างคนต่างทำแต่แล้วได้มาทำในสิ่งนี้แล้ว เหมือนเราได้รู้จักคนเยอะขึ้น
ดีใจแบบ มันพูดอะไรไม่ออกเลยเพราะครั้งแรกในชีวิตที่เราทำแบบนี้
ตื่นเต้นมากโล่งใจที่แบบมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องการวางแผนการจัดคนให้เหมาะสมกับกับงานนะคะ
เออเราก็ทำแบบนี้ได้ ปกติไม่เคยทำนะครับ
มีมิตรไมตรีกับเพื่อนค่ะ ที่เราไม่เคยคุยกันก็ได้คุยกัน
ตื่นเต้นจริงนะครับเพราะว่าไม่เคยทำบริษัทไหนก็ไม่เคยมีแบบนี้นะพี่ เพิ่งมาเจอที่นี่นะในชีวิตครั้งแรกเลยผมอะชอบมาก เอาเอาจริงๆนะบอกบอกด้วยใจจริงนะ
ถ้าคนเราจะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จ สิ่งหนึ่งก็คือซ้อมซ้อมซ้อมเข้าไว้
ถ้าเราคิดว่าเราเราทำได้ในสิ่งที่เราทำมันก็จะออกมาดีใช้ความพยายามความอดทนแล้วก็ฝึกซ้อมช่วยเหลือกัน
ทำให้คน กล้าที่จะทำอะไร กล้าที่จะคิดครับผม
ก็ ได้หลายอย่างมากครับ จากการ ร่วมแรงร่วมใจ
ก็ได้ความที่ว่าสนิทสนมกันยิ่งขึ้น ก็ทำให้รู้สึกว่ารักใคร่กันดีขึ้น
ก็ได้จากที่ไม่เคยสนิทกันก็ได้สนิทกันเกิดความสามัคคีมากขึ้นค่ะ
ตื่นเต้นนะทั้งการแสดงทั้งอะไรเลยครับ ก็แบบมันมันตื่นเต้นตะการตาเลยทุกคนมีความสุขก็ เราก็มีความสุขด้วยครับ
เพิ่งมีความสุขที่ได้เห็นคุณคนงาน เขาได้มาแบบพูดคุยกัน แล้วอย่างพึ่งเองพึ่งไม่ได้มีโอกาสที่จะไปพูดคุยกับเขาตลอดหน้างาน หรือว่าอย่างคนที่เราไม่รู้จักเนี้ยเราก็ได้มีความสุขว่าเออเฮ้ยครั้งหนึ่งเราเคยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะ
พี่คิดว่า วัฒนธรรมองค์กรที่พี่ฝัน มันมันมันใกล้จะเป็นความจริงแล้วมันเหลือคลิกอีกนิดเดียว ก็อยากให้ ให้ ทุกคนเนี่ยรักษาพลังเนี้ย เอาไว้ นะครับน้องๆในออฟฟิศที่ทุ่มเทไปเนี่ยก็จงเปิดรับ เปิดรับพลังที่ที่ทางฝ่ายก่อสร้างทำเพราะพี่มีความเชื่อว่าพลังที่ให้กันและกันเนี่ยมันจะ ทำให้พวกเราเนี่ย ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงและก็ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน